เชื่อว่าวันนี้คนเยอะแน่นอนผมคิดว่าถ้าไม่มีฝนนะคนยังไงก็หล้นวันนี้เพราะมันเป็นงานให้ชมฟรีด้วย แม่ๆที่ติดตามใจเกินร้อยมาหลายๆปีเนี่ย แล้วมาดูปีนี้ทุกคนจะเห็นได้ว่าลูกๆเก่งมาก พัฒนาตัวเอง คือ ก็ดีขึ้นนะครับอาจจะดีมากดีน้อยแต่ก็ดีขึ้น อีนางแน่นี่คือแน่นอนอยู่แล้วครับเราก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่แกสนามแล้วเนาะมาอยู่10 ปีแล้วกระใจเกินร้อย ก็น้องแนนนี่ก็เป็นลูกสาวที่แบบว่า คือผมก็ ปั่นมาเนาะตั้งแต่ปีแรกนะก็ตอนนี้ก็เป็นผู้ใหญ่เป็นรุ่นพี่ที่ต้อง ดูแลน้องๆเป็นแบบอย่างให้กับน้องๆนะครับ ไอ้แนนตะเกียงถือ ให้ถือด่าดูตัว หัวเสียวแสฟาดพุ่นแล้ว เอาบ่เป็นเบาโพดตะกี้ เพิ่นมาอยู่เพิ่นย้ำซ้อมมึงสิเพิ่นก็วัยรุ่นแม่นบ่ครับมีมอไซค์หน่อยคันหนึ่งเพิ่นก็ ออกบ้านไปคือแนวเฮาเป็นคนรับผิดชอบเนาะ ก็บ่อยากให้ลูกสาวลูกชายเพิ่นมาเสียคนมาอยู่นำเฮาแม่นบ่ล่ะครับ เราก็ดูแลเขาทั้งทางด้านการงานแล้วก็การใช้ชีวิตด้วยนั่นแหละก็ห่วงทุกๆคน ตกฉากขึ้นฉากมักเบาผิดกันกับผู้เบางอแงทำงานบ่เต็มที่ก็มี น้องแน่นส่วนเราสิมาหอนมือนี่แต่วันนี้ก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่ แข็งแรงมากนะครับโดยเฉพาะหน้าที่ความรับผิดชอบ นะฮะทั้งมาอยู่กับเหลิมเหลิมก็เป็นคนที่ทัศนคติดีเป็นคนเข้าใจหลักในการทำงานพี่เหลิมพอมาอยู่น้ำกันมันก็เกื้อกูลกันให้ความคิดให้อะไรที่มันดีๆต่อกัน นะครับก็เลยอยู่ได้คะนิ่งกับเก่งจังน้องโมดจังเสียจังคะนิ่งกับโมดเนี่ย อาจอันนี้บ่แม่นอวยแต่สิเว้าตามเนื้อผ้าเนาะ ด้วยต้นทุนคือการเป็นญาติเป็นน้อง น้องโมดน้องคะนิ่งนี่เป็นน้องผมเด้โดยสายเลือดเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน ยังไงก็มีโอกาสอยู่แล้วแหละจะมีมากมีน้อยแต่ ถ้าเขามีโอกาสแล้วถ้าเราไม่พัฒนาตัวเองไม่มีศักยภาพคนก็สิว่าให้ได้เด้ แต่เนี่ย คนว่าให้บ่ได้เพราะโมดก็พัฒนาตัวเอง โชว์มันสมบูรณ์ก็เพราะ โชว์มันจะสมบูรณ์ได้ก็ต่อเมื่อ ทุกส่วนมีส่วนร่วม ดนตรี นักร้องแดนเซอร์ ทุกคนมันจะต้องมีส่วนร่วมด้วยกันทั้งหมดบ่แม่นว่า แดนเซอร์ก็ทำหน้าที่เต้นไปนักร้องก็ทำหน้าที่ร้องดนตรีก็ทำหน้าที่เล่น อันนี้มันก็จะเป็นโชว์ที่สมบูรณ์ไม่ได้แต่โชว์ของโมธนเดชเล่าเต้นไปพร้อมเล่า blocking ไปพร้อม เสียงร้องแล้วก็ตามเมโลดี้ เนื้อเสียงอาจจะดู แต่ละคนก็ชอบใครชอบมันเนาะ แต่ว่าเราก็ลองตรงตามเมโลดี้เต้นยิ้มแย้มแจ่มใสทุกอย่าง มันก็เลยเป็นโชว์ที่สมบูรณ์อันนี้คนก็ว่าให้เราบ่ได้เพราะว่า ส่วนหนึ่งเราเป็นน้องก็จริงอยู่แต่ผลงานก็เป็นที่ประจักษ์นะฮะ ผลงานเชิงประจักษ์ก็มีให้เห็นชัดเจน คันนิ่งก็คือกันนะครับการแต่งตัวการแต่งกายการเป็นศิลปินในองค์ประกอบมันต้องครบถ้าคิดว่าเจ้าของเสียงดีแล้ว สิเป็นคนที่มีคุณภาพมันก็ไม่ใช่เสียงดีแล้วเราก็ต้อง แสดงดีด้วยแต่งตัวดีด้วยนะครับมาเปลี่ยนอาชีพนี่ ช่วงคอนรุ่นใหญ่ ก็มวนครับแมนครับก็เอาไปอยู่ก้อนเดียวกัน ศิลปินรุ่นไล่ข้าม ผมก็จังบอกว่า ศิลปินมันจะเอาแค่เสียงมาไม่ได้มันต้องครบ ยิ่งของเรามันเป็นงานโชว์งานแสดง เสียงนี่มันก็ต้องอยู่แล้วล่ะต้องมีมาแต่ว่าการแต่งตัวก็ต้องดีนะ การมีส่วนร่วมกับโชว์บุคลิกท่าทางก็ต้องดี นะครับ เท่าอาร์ตเนี่ยเราอาจจะต้องได้ฝึกเรื่องเสียงแต่ว่าก็ต้องใส่เวลาแต่หน้าที่เราบ่เคยขาดตกบกพร่อง standby ไม่เคยตกฉากไม่เคยตกเพลงไม่เคยขึ้นช้า แต่งตัวก็ดี ด้านนี้ก็ใส่ได้เพื่อนก็มีแฟนคลับ support ดึงสามารถดึงคนใดซอยวง คันยิงเตยมักเบาฟังล่ำคักข่อยลี่แล้วลี่อีกมวลหลายขอบคุณครับโชว์สยามเมืองยิ้มโมดเจอโจทย์ยากแต่ทำออกมาได้ดีคำแรกก็ขนลุกแล้วครับผม น้องยาหยีพระเอกเจมส์บอนด์จังสินะครับ อันนี้คือผมก็มองว่าเขาเป็นคู่ที่ มีดวง เกื้อหนุนกันนะพี่เจมส์บอนด์เนี่ยจริงๆเจมส์บอนด์เรารู้จักกันมานานแต่พอท่านไหนมาอยู่น้ำใจกันลอย วิธีคิดหรือการใช้ชีวิตของเพิ่นสิบ่ได้แม่นแบบนี้เลย คือเพิ่นอยู่ในระดับที่มัน ที่สามารถไปเป็นหัวหน้าวง ได้เลยนะครับ แต่ก่อนเนี่ย แต่ว่าพอแต่มาเป็นแบบนี้แม่นบ่ แล้วก็พอมีแฟนมียาหยีมีอะไรเนี่ย คือทุกอย่างมันลงตัวมันพอดีแล้วมันเป็นแต่มีความสุขแหม ขนาดผมเบิ่งเขาเนี่ย ผมก็ยังมีความสุขเลย ผมก็ยังรู้สึกแบบว่า เออ มันเป็นความคิด มันสร้างวิถีที่ทำให้ชีวิตมีความสุข ทำงานแล้วมีความสุข ใช้ชีวิตแล้วมีความสุข ทุกอย่างมันพอดี ปรับตัวได้ทุกสถานการณ์ พี่เจมส์บอลปีนี้ก็ลำเก่งขึ้นนะครับ ลำได้ชัดเจนจนผมให้เป็นพ่อพญาพุ้นละ ทั้งสองเรื่องนะครับ ลำขาดแล้วก็เริ่มซึมซับเข้าใจว่า อ๋อ การแสดงหมอลำมันเป็นอย่างนี้ จังซี่ ในยุคนี้มันต้องปรับเปลี่ยนอหย่างแบบใด เข้าใจมากขึ้น ก็ถือว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ พี่เจมส์บอล ทั้งทางด้านความคิดและการทำงานนะฮะ ยายีกะ ลาวก็มีความสวยมาก บุคลิกลาวก็ดีเนาะ เสียงก็ยังไม่ได้ถึงขั้นว่าดีเยี่ยม แต่ก็ใช้ได้ดี เป็นนางเอกได้ถ้ามองถึงองค์รวม แม่นบ่ครับ อันนี้ผมพูดถูกไหม